เอาจริงๆแล้วการใช้กลโกงในวิดีโอเกมเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการสร้างสีสันให้กับเกมที่เราเล่นได้เหมือนกันนะครับ เพราะการตีความในด้านของความสนุกของเกมเนี่ยแต่ละคนก็มีความสนุกแล้วก็ความชอบที่แตกต่างกันไป บางคนก็อาจจะชอบความยากความท้าทายเป็นหลัก แต่บางคนก็อาจจะแค่เล่นเกมเพื่อเบาสมองเท่านั้น หรือถ้าจะให้ยกตัวอย่างในเวลาที่เราเล่นเกม GTA Grand Theft Auto บางคนก็อาจจะชอบเล่นเนื้อเรื่องของเกม หรือบางคนก็อาจจะชอบกดสูตรแล้วก็ไล่ฆ่าคนไปเรื่อยๆก็ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าบางคนก็คืออยากจะเล่นเกมเพื่อระบายอารมณ์เฉยๆอะแล้วมันก็มีหลายเกมนะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยทำการออกแบบสูตรโกง ให้การเล่นของคุณมันฮา มันแปลก มันตลกมากยิ่งขึ้น และมันก็มีบางวิดีโอเกมนะครับที่สูตรโกงเกมพวกเนี้ยมันแปลกมันฮากว่าชาวบ้านเขาเยอะมากเลย ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงสูตรโกงสุดแปลกสุดฮาในโลกวิดีโอเกม และก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรายกตัวอย่างมาแค่บางส่วนเท่านั้น อาจจะมีบางเกมที่เราไม่ได้เอามา หรือว่าบางเกมเนี่ยเราไม่อยากเอามาเพราะว่าทุกท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ซึ่งเราก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าครับ และก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ และเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย Saints Row กับสูตร Evil Car Saints Row เป็นเกมแนวอาชญากรรม Open World ที่จะมีการเล่นคล้ายๆกับ GTA ครับ เพียงแต่ว่าธีมของตัวเกมจะมีความตลก ความฮาขี้เล่นมากกว่า แล้วก็จะมีความเป็นการ์ตูนมากกว่า ซึ่งตัวเกมก็ออกมากว่า 5 ภาคแล้ว แน่นอนครับว่าตัวเกมเนี่ยก็จะมีสูตรคล้ายๆกับ GTA ที่ให้เราเล่นมากมาย ทั้งสูตรเงิน สูตรอมตะ สูตรอาวุธครบต่างๆ นานา ซึ่งการกดสูตรก็จะคล้ายๆกันเลยครับ ก็คือกดคำที่แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดหรือว่าในจอยของเรานั่นแหละ แต่ว่ามันมีสูตรหนึ่งนะครับของเกมนี้ที่มันค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยครับ กับสูตรที่ชื่อว่า Evil Car เอาจริงๆสูตรเนี้ยมันก็มีใน GTA นะครับ ซึ่งปกติแล้วเวลาเราเล่นเกม Saints Row อยู่เนี่ย ตัว NPC ที่ขับรถไปมาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่ขี้กลัว หรือขับรถแบบเคารพกฎจราจร ไม่เหมือนกับเราผู้เล่นที่แบบขับรถฝ่าไฟแดงอะไรเงี้ย หรือบางทีเราถือปืนเข้าไปขู่ พวก NPC เนี่ยก็จะลงจากรถแล้วก็วิ่งหนีไปเลยก็มี แต่ว่าสำหรับสูตร Evil Car เนี่ยครับมันจะเป็นสูตรที่จะมาปรับพฤติกรรมการขับรถของเหล่า NPC ต่างๆ ที่จะมีความดุร้ายโหดและพร้อมชนทุกอย่างมากขึ้น คือถ้าหากว่าคุณเดินอยู่กลางถนนเนี่ย พวก NPC ที่ขับรถอยู่เนี่ยก็พร้อมที่จะสอยคุณได้ทุกเมื่อเลย ซึ่งมันก็เป็นสูตรที่ตลกดี Golden Eye 007 สูตรเปิดใช้งานโหมด Donkey Kong Golden Eye 007 คือเกมที่อ้างอิงจากภาพยนตร์สายลับในชื่อเดียวกัน โดยตัวเกมนะครับถูกพัฒนาโดยทาง Rare ทีมพัฒนาที่เคยมีผลงานดังอย่าง Battletoads หรือว่า Donkey Kong Country ซึ่งเขาก็ได้มาสร้างเกม Golden Eye 007 ในปี 1997 แน่นอนครับว่าตัวเกม GoldenEye 007 เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเกมที่มีสูตรโกงให้ผู้เล่นได้ใช้งานได้เยอะมาก ซึ่งบางสูตรก็ทำให้เกมเล่นง่ายขึ้น หรือบางสูตรก็สามารถสร้างความท้าทายได้เพิ่มขึ้น แต่ว่าในเกมนี้นะครับมันมีสูตรโกงสุดแปลกและก็ฮาจนกลายเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้เลยครับกับสูตรเปิดใช้งานโหมดดองกี้คองที่สูตรนี้นะครับจะทำให้ตัวละครทั้งหมดในเกมมีหัวที่ใหญ่ขึ้น มีแขนที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ยื่นมาลักษณะคล้ายๆกับดองกี้คองเลย คือเหมือนเป็น Easter egg ที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยใส่เอาไว้ ก็คือมันตลกดีนะครับ เพราะว่าเกม GoldenEye 007 เนี่ยมันเป็นเกมที่เน้นความจริงจังนิดนึง แต่ตัวเกมดันมีสูตรฮาๆแบบนี้ Metal Gear Solid 3 Snake Eater ทริคฆ่าบอสแบบง่ายๆ Metal Gear Solid เป็นเกมแอคชั่นลอบเร้นชื่อดัง พัฒนาโดยทางคุณฮิเดโอะโคจิมะ ผู้กำกับเกมขั้นเทพที่เรารู้จักกัน ซึ่งตัวเกมซีรีส์นี้ได้รับคำชมมากๆในด้านของ gameplay ที่ละเอียด และก็เนื้อเรื่องที่น่าสนใจ โดยเกม Metal Gear Solid 3 Snake Eater เป็นเกมภาคต่อที่ลงให้กับเครื่อง PlayStation 2 PS3 และก็ Nintendo DS และหนึ่งในบอสที่เราต้องเจอนะครับ ก็คือบอสสุดโหดอย่างมือสไนเปอร์อย่าง The End ที่ถือว่าการปราบบอสตัวเนี้ยมันโหดหินมากๆ แต่ว่าตัวเกมนะครับได้ใส่สูตรโกงเป็น Easter egg สูตรฮาไว้ เพราะถ้าหากว่าเราอยู่ในภารกิจนี้และเรานะครับทำการปิดเกม แล้วก็ไม่ได้เล่นเกมนี้ 1 อาทิตย์ และพอเปิดเกมกลับมาในจุดที่ต้องปะทะกับทาง The End เราจะพบว่าเขาเนี่ยแก่ตายไปแล้ว ซึ่งตรงจุดนี้มันก็มีสูตรโกงง่ายๆครับก็คือว่าเรานะครับไม่จำเป็นต้องรอนานถึง 1 อาทิตย์ แต่ให้เรานะครับเพียงแค่เข้าไปปรับวันเวลาในเครื่องเกม ให้กลายเป็นวันที่ล่วงหน้าอีก 1 อาทิตย์ต่อจากนี้ ตัว The End เนี่ยก็จะแก่ตายเช่นกัน Time Splitter Future Perfect กับสูตรเสียงปืนมนุษย์ Time Splitter Future Perfect เป็นเกมแนว FPS จากทาง EA ที่วางจำหน่ายออกมาในปี 2005 โดยตัวเกมจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจ่าคอเทส ที่ได้เดินทางข้ามเวลาย้อนอดีตมาจากศตวรรษที่ 25 เพื่อกอบกู้โลกในอนาคตที่เขาจากมา โดยผู้เล่นนะครับก็จะได้บู๊แหลกตะลุยด่านต่างๆ ตามแบบฉบับเกม FPS ในยุคนั้น แต่ถึงแม้ว่าตัวเนื้อเรื่องของเกมจะดูมีความตึงเครียดในระดับหนึ่ง แต่ว่าตัวเกมนี้ก็มีสูตรโกงเกมสุดฮาที่บอกเลยว่ามันคลายเครียดมากๆเลยครับ กับสูตรปืนเสียงมนุษย์ ที่ตัวเกมนะครับจะทำการเอาเสียงปืนในเกมออก แล้วก็พากย์เสียงคนฮาๆเข้าไปใส่แทนอย่างเช่นเวลายิง มันก็จะเป็นเสียงคนพากย์แบบปิ้ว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 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีการเลียนเสียงปืนลูกโม่ ปืนไรเฟิลปืนเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ย คือมันตลกมากเลยนะ แล้วก็เป็นเสียงที่คนอ่ะพากย์เอง คือผมบอกเลยว่าถ้าหากว่าคุณใช้สูตรเนี้ย คือถ้าไม่รำคาญมากๆก็คงจะต้องแบบฮาจนเล่นไม่ไหวอ่ะ แบนโจคาซุย กับสูตรให้กลายเป็นเครื่องซักผ้า Banjo-Kazooie เป็นเกมแนว platformer ที่สร้างโดยทาง Rare วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 1998 ที่จะเล่าเรื่องราวการผจญภัยของสองคู่หูเจ้าหมีแบนโจ และเจ้านกคาซุย โดยตัวเกมนี้เนี่ยครับก็มีสูตรโกงให้เราได้ใช้มากมายเหมือนกัน โดยการที่เราเนี่ยจะต้องกระโดดเหยียบตัวอักษรบนพื้นทรายให้ถูกต้อง และภายในเกมเนี่ยมันก็มีสูตรเกมสุดฮาอันหนึ่ง ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยครับทำการกระโดดตามตัวอักษรให้ได้คำว่า Wishy Washy Banjo พอกระโดดเสร็จปุ๊บตัวเกมก็จะโผล่หน้าตาของหมอผีมัมโบจัมโบและก็เสกให้เราเนี่ยครับกลายเป็นเครื่องซักผ้าปุ๊กปิ๊กทันที ซึ่งมันก็เป็นการสร้างความน่ารักให้กับตัวเกม และสูตรนี้ในยุคนั้นก็เป็นที่พูดถึงพอสมควรเลย Rise of the Triad กับสูตร Dog Mode Rise of the Triad เป็นเกมแนว FPS เดินหน้ายิงที่พัฒนาโดยทาง Apogee Software ในปี 1994 โดยรูปแบบของตัวเกมนะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกับเกม Doom เกม Quake แต่ว่าจุดเด่นของเกมนะครับก็คือเราสามารถเลือก1ใน 5 ตัวละครมาเล่นได้ รวมถึง AI นะครับก็จะมีความฉลาดในระดับหนึ่ง เพราะว่าบอทบางตัวนะครับถ้าหากว่ามันใกล้ตายบางตัวมันจะมีการมาร้องขอชีวิตหรือแกล้งตายก็มี รวมถึงเกมนี้นะครับยังเคยเกือบได้เป็นเกมภาคต่อของเกม Wolfenstein 3D ด้วย แต่ว่าสุดท้ายนะครับก็มีการตัดสินใจมาทำเป็นเกมแยกเดี่ยว ซึ่งปกติแล้วสูตรโกงเกมแนว Doom แนว Quake ที่เราชอบเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นสูตรโกงแบบพลังชีวิตอมตะกระสุนไม่จำกัดอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าเกม Rise of the Triad นะครับมีสูตรโกงเกมสุดเจ๋งสุดฮาอันหนึ่งก็คือสูตรนี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยกลายมาเป็นหมา ให้เราสามารถพุ่งไปกัดศัตรูหรือใช้พลังเสียงเห่า ให้ศัตรูเนี่ยตัวแตกก็ได้ เรียกว่าปั่นสุดๆมากเลยอะและรวมถึงตัวเราเนี่ยก็จะกลายเป็นอมตะด้วย ก็จบแล้วครับกับเกมทั้งหมดที่พูดไป ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสูตรโกงเกมน่ะมันคือเสน่ห์ที่เข้ามาสร้างสีสันจริงๆในสมัยก่อน ถึงแม้ว่าในสมัยเนี้ยพวกสูตรต่างๆเนี่ยจะเริ่มเห็นน้อยลงแล้ว มันก็ตามยุคตามสมัยอะเนาะก็โอเคครับผมนะผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนดีกว่า ถ้าหากว่าภายในคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใด หรือมันจะมีสูตรบางสูตรที่ท่านชอบ แต่ว่าเราไม่ได้หยิบมา ทางเราก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ท่านสามารถคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างได้เลย และถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้ ผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ และวันนี้กับผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ